สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศในจักหน่อยครับ มาเยี่ยมชมมาเลาะเบิงตลาด เลาะตลาดบ้านหนองแสง ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นตลาดยามแลงครับ มีทุกวันอังคาร และก็วันเสาร์ครับ ตั้งแต่บ่ายสามโมงแลงถึงห้าโมงแลงครับ สองสามชั่วโมง บรรยากาศสี่โมงแลงครับ ตอนนี้ฝนก็หลายในจักหน่อย เข้าไปเบิ่งตลาดพร้อมกันครับ รถหลายครับ เพราะว่าทางแยกข้างหน้าเนี่ยไปทางบ้านลักป่ายไปทางช่องเมฆครับ เป็นทางลักทางผ่านครับ โอ้ มาเบิ่งร้านแร่ หน้าได้หยังมาขายครับนี่แม่ใหญ่ หมกไก่ หมกไก่คั่วไก่แกงเขียวหวาน เนาะ ขายไปโหลดกับข้าวกับปลามีทุกอย่างครับ ไก่สดก็มีครับ
เอาไปจมให้มัน
โอ้บักถั่วงามเนาะครับ บักถั่วปลูกเองบ่แม่
แม่น
กำจักบาทครับนี่
กำละสิบบาท
กำสิบบาทสิบบาทครับ อันนี้หยังละต้มไก่ ต้มไก่ครับ บวบ บักม่วง บักฮุงก็มีขายครับ ไก่สดๆ หอยสดๆก็มี โอ้ หอย
ไก่ไก่ไก่ซื้อไก่แสดงอ้วน
หอยจูบหอยจูบ
เหลือตัวเดียวนั่น
ไก่นี่บ่ครับ
อ่าไก่ไก่
โลจักบาทล่ะครับ
ขายสองร้อยเอาร้อยแปดสิบเออเอาร้อยแปดสิบก็สิเอานะ
สองร้อย ไปซื้อไก่เมื่อกันนะถ่ายคลิปก่อนครับท่าน
สิบบาท ไก่
ไลฟ์สด สวัสดีครับยาย
สิบบาทจ้า
งามเนาะผักอันนี้ผักเกษตรเนาะ
แม่นเด็กน่ะ
โอ้สิบบาทสิบบาทกำนี่ครับพี่น้อง กำใหญ่ๆเลยครับ บวบล่ะครับ
เออไปกินนะคะ
บวบกับสิบบาทบ่ครับ สิบบาทสิบบาท
สิบบาท
หน่อไม้
อย่างสิบบาท
ตะไคร้โอ้ของยายงามอยู่ จักบาทละยายครับนี่
สิบบาทจ้า
สิบบาทเบิ่งติล่ะ
จะมัน
ไปซื้อในเมืองบ่ได้เดะ ในเมืองประมาณสาม สามต้นเนาะสิบบาท
กำใหญ่ๆเลยสิบบาท
กำใหญ่ๆเลยครับหน่อไม้ก็มีครับ
ไม้ก็สามสิบบาท
กับบรรยากาศโดยรวมตลาด ส่วนใหญ่จะเป็นนี่แหละ ของ ที่ปลูกเองครับเอามาขาย ปลูกเอง
เอาห้ามัดเจ้า
สวัสดีครับยายนงยายนงได้หยังมาขายวันนี้ครับ
นี่ไก่หอมกระเทียม
ขายหอมกระเทียม
พริกแห้งจ้า
ไม้ไต้
ไม่ใส่พริกแห้งมันหมดแล้ว
ไม้ไต้เก้าบาทสามสิบบาท
สามสิบบาทจ้า
อ้อยไฟ
อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ยายขายผัก หอยเชอรี่ก็มี
ได้บ่เห็นจะซื้อตะไคร้บ่หยัง
ได้ห้า
ฮะ
บ่เห็นจะซื้อตะไคร้บ่
บ่บ่ได้ซื้อครับโอ้บ้านบักหลายนึง
บ่เออที่บ้านนี่คันซื้อไปเอา
อันนี้อันยังละยายนี่
บักเมา
บักเมา นี่ครับบักเมา
ค่ะ
ไหเคยกินครับ
แถมอีกอันเลย
บักเมา อันนี้บะสับปะรด ผักอีตูก็มี
ค่ะค่ะค่ะ เมื่อฝนตกแห้งโอ้ยอย่ามาเด้อมาบ่ได้เงินใดเพราะว่าเก็บของน้ำยาก็บ่ได้
หอมกระเทียมพริกมีทุกอย่างครับ
หมออ่ะ หัวอีกหนักนี่เนาะ
ครับ
โอ้ยแม่
จื้อบ่ได้เนาะคือกันบ่อ้ามบ่คือกัน คนคือกันบ่
เก้า เก้า
โอ้มันหัวมัน
หัวไหนมันหนักนี่นะหนัก
หัวมัน งามเนาะ โลจักบาทครับนั่น
ตัวนี้บ่โลละสามสิบ
โลละสามสิบ
กะหล่ำเบิ่งแน่มันผักขุนนาว
หัวมัน หัวมันใส่ละช่องตู้บ่ครับหรือปลูกเอง
บ่ค่ะ ตัวนี้น้ำเยิน
น้ำยืน หัวมันน้ำยืนครับ
เอาหัวดังๆเนาะ
บรรยากาศตลาด หมูสดก็มี บรรยากาศหลังฝนตกครับ ไก่ทอดกับไก่ทอด ผลไม้รากไม้ปลาสด ไก่หมู มีทุกอย่างครับมานี่ครบเลยครับ
หนังทองมัน หัวปลาไว้เหรอ
หวยก็มี ไก่บ้านยาย
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
ไก่บ้าน ไก่บ้านยายครับฝนตกแล้วง่ายมากไหนเนาะ
แม่นจ้า
กบ กบตัวใหญ่ๆครับป้าตัว ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่อยากกินกบ กรุงเทพมีแต่กบเลี้ยงอันนี้ก็กบเลี้ยงเอ้า ทางพุ่นก็มีครับ มีบ่หลาย มันจะแฉะจักหน่อยครับ อาหารญี่ปุ่น
เป็นปลา
ซูชิก็มี ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ